เอ้ยแก้วตาแก้วตาเอาแล้วครับแก้วตาแก้วตาตัวเปิดครับพุ่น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 เบิ้งแก้วตาตัวเปิดครับอือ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวแล้ว <laughs> เอาไปกินเลยไปกินกินกันเลยแก้วตางานไหนงานนั้นครับโอ้โหไม่ไหวแล้วครับรอเปิดครับตัวเปิดแก้วตาตัวเปิดนะครับไม่ไหวแล้วแก้วตาบอกไม่ไหวแล้วแก้วตางานไหนงานนั้นครับวันวันเกิดใครไม่รู้แต่ตรูขอกินก่อนเฮ้ยเฮ้ยเอาโอ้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 แก้วตาตัวเปิดครับดูครับแก้วตาเปิดแล้วอุ้ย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 เออเรียบร้อยครับแก้วตาแก้วตากินก่อนทุกงานนะครับสามงานแล้ววันนี้แก้วตาขอกินก่อนครับบ่ไหวบ่ไหวมาแล้วบัวบานส่วนหล่อเดินมาแล้วครับกับบัวตูผู้จัดการส่วนตัวแก้วตาบอกรอนานแล้วจะพาไปพากินสักทีนะโอ้ยเนาะกินใบกล้วยเขากินกันแตงโมวะอ้าว
โอ้ดูกาแฟกาแฟกาแฟวุ่นวายครับจะโดนเตะหรือเปล่ากาแฟกับถั่วพูดีนะพี่
อืม แสนคูณเลือกกินใบกล้วยครับแก้วตานิ่งแล้วแก้วตาอืมบักดาวบักดาวคานมาแล้วบักดาวดาวตลอดงานเลยโอ้ <laughs> ลูกตัวลูกเท้ารุดดาวว่าไม่ไหวแล้วมิงมิงเขามามาได้
เอามาอยู่รอเก๋เกี่ยวตาพี่ดอกเอาเออดิเอาเออเอาเออกินอยู่นี่ละอ๋อพี่เขาพี่ให้สร้างน้อยเขามา
อ๋อพี่พี่นบก็มานะครับอ่าพี่เลิฟพี่เลิฟมาแล้วครับมาแล้วครับพามิงมาแล้วพามิงมาแล้วพามิงมาแล้วเอา เอามิ่งมิ่งมิ่งม้านะมิ่ง เออโอ้มันเออเออเอาเสียเอาเสียเสียกินมาเสียเสียว่ามือจับบ่ได้เบิ่งมือวะมือมันจับบ่ได้นั่นเบิ่งเบิ่งพยายามจับโอ้ยจับยากแท้วะอืมมือมันจับบ่ได้เบิ่งเบิ่งเบิ่งมือมันจับบ่ได้เอออย่าซนเด้ออย่าซนเด้อเสือเด้อนี่เสือเด้อนี่นาโนยังมาไม่ได้นะครับ ถ้ามาได้จะพามาอยู่ครับเออเอาละพี่น้องเล่นกันแล้วโอ้ยทั้งหมาทั้งช้างทั้งคนบัวบานนะบ่สนใจดอกมื้อนี้กูกินอย่างเดียวอืมอืมจ่อยแล้วครับ ไม่เห็นมาอยู่มั้งยังไม่มาเอาปะบ่เอาข่อยสิเอาดิโอ้บักอันนี้แม่บักนี้คือหย่อนดีเถอะวะเนื้อหนังไหมลูกค้าวะโอ้วันนี้เสียบัวโอ้ยชุดแสบตาแท้ชุดนี้อืมอืมเออ
พี่ปีใหม่พี่ปีใหม่
ตอนนี้แบตเตอรี่เราจะไปหวันแล้ว เดี๋ยวเราต้อง
ป๊าดก็เบิ่งแต่เรื่องสร้างแล้วพี่น้อง สร้างเนี้ยมาเรื่องใหญ่เลยวะ นี่ไหม เห็นไหม โอ้มันนูนออกมาเลยนะ ลึงอะนูนออกมาเลยนะย่นมากนะ ดูแข้งดูขาโอ้ยนะ จะให้ดูมุมนี้ครับเห็นไหมมันนูนออกมาเห็นไหมครับ จะไปให้ดู ดูช้างเชือกอื่นนะ ดูดูไอ้บัวก็ได้ ฮะ อยู่อยู่มุมนี้ครับพี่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  นี่นี่นี่ นี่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  นายยักษ์ อันนี้ยังมิ่งอ่ะ อืม ดูดูแสนคูณนะครับ แสนคูณยังไม่มีนะครับเดี๋ยวมันแปรๆเลยนะ ลึงลึงลึง นี่บักบัวเราก็ยังไม่มีนะครับ โอ้ นี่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  โอ้ พี่อุ๊ด จะคือว่าผ้าหน้าโน่มานำ <laughs> เออ โอ้ บัวมีนิดนึงไหมลูก มีนิดนึงให้เขาดู โอ้มีมีมีอยู่นิดนึงจับดูหน่อย
มาหลังมือค่ะล่าง
โอ้มีอยู่มีอยู่
จับผิดมั้ง
ลึงลึงลึงบ่มีคือบุญชูเลยวะ แท็กซี่มากเขาอ่ะ
แต่งตัวอยู่ชั่วโมงหนึ่งค่ะ
แต่โตชั่วโมงนึง
ยังยังมันหลุดปุ๋ยอยู่ยังมันนั่งข้างก็ได้
บัวบานบัวบาน
เจียวเจียว เอาอะไรล่ะ
ลงมานี่เดี๋ยวเขาเหยียบมานี่
ส่วนตัว ก็ได้ห้องอยู่เนาะสั่ง ไหนเริ่มอ่ะ แซซี่มาก เอฟ ซี บอก อ่าพี่บัวพี่บัว รับอั่งเปาจาก เออ เออเอากูเอาให้มึงแล้วมึงคือว่าเอา กูไม่อยากเอาอ่ะนะ เออเอามาเอามามาเอากูลีลาป่ะนะ เออฮึบฮึบฮึบมืออยู่เสื้อมืออยู่เสื้อเออได้แล้ว เออ
เลิฟไม่รับเลยเลิฟจะเป็นอย่างเดียวค่ะ
เอ๊มามามากัดกัน
น้องแก้วตากรุณาอย่างมาได้ไหม
อ่า บัวกับดาวอยู่คู่กันฮะ ไปซื้อมากระสั้น
ใช่แล้วไปเมื่อวานไง
มีประกันด้วยไหม
สามปี
สามปีสองร้อย
ขอบคุณนะที่โทรไปสั่งให้เมื่อวานโทรไปจองให้
ได้ครับ
นี่ค่ะคนจองให้ <laughs> เราโทรไปตั้งหลายครั้งเขาไม่รับโทรศัพท์ <laughs> โอ้ยตูดใครนี่ เออ อ้าวผู้ว่าบัวอิ่มระบอก
แสนคูณ เอฟ ซี ฝากเสื้อมาให้คุณไปเอาเดอร์อยู่ที่บ้าน
อืม ได้ครับได้ครับ
สีเขียว
สีเขียวไหม
ชุดนี้ของใครเอ่ยคุณคุณ
ฮะ
ชุดนี้คุณคุณ
ไปลักมาวันเสาร์
โอ้ยโอ้ยลูกชายเจ้าสิไปใส่
ไปแล้วครับบัวบาน นี่เป็นสีสันนะครับ ของหมู่บ้านช้างเออ โอ้โห ใส่บูทอีกโอ้โห โอ้โหเหมือนสาวผู้บ่าวเกาหลีเลย
สวัสดี เอฟ ซี บทชวนนะครับ
เออ ห่วยห่วยห่วยเอียงเนาะนี่
ไม่กินครับนี่
บ่กิน
มากิน
เอียงวะ ของแสบบ่กินอีก
โอ้วันนี้เป็นอีหยังดอกล่มวีวีบ่
จากถอนวะ
จังว่าบ่ได้ถอนบ่
ต่อไปก็จะกลับกันแล้วนะครับ เรามาดูมาดูกัน สาวอุบลเซ็กซี่มากครับ ดู สาวเชือกนี้เซ็กซี่มาก
นี่ยังล่ะ ไปเบียดเขาเตะ
ค่ะ
ไม่เบียดผู้บ่าว
เปลี่ยนปุ๊บรุดจ่อย
โอ้ยชุด สาวคนงาม
แหม
เบิ่งบันท้ายค่ะพี่น้องเอ้ย
บรรท้ายเธอช่าง
บรรยายบ่ถึก
เขาชอบพี่ยอดทองที่เปล่าเนี่ย
สวยงามมาก อืม
โอ้ยอันอะ
ดู
ชุดสวยๆแต่งประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ทอง
จับหน้าจับหลังอยู่สุดจะบ่แล้วจักเทื่อ
มันมัน มันยากบักนี้เนาะ มันหลุดเนาะ มันหลุดนี่แหม
เออมันหลุดท้าย
เออ
อย่างว่าดีๆนี่หลุดกลางทางเลยค่ะ
บอดูข้อเท้าสิคะ เซ็กซี่
อืม
ขอบคุณชุดสวยๆจากคุณแม่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ของไอ้ ไอ้สมบูรณ์ไหม
เป็นจังไหน
เขาส่งมาให้ใส่ผมก็มันใส่แบบไหนวะ
ใช่แบบนี้
เออ แม่น อ๋อ
จะว่าไม่ใส่แว่นตา
อันนั้น อันนั้นเสื้อในนะครับ แต่ไม่ใช่อุ๊ดใส่เป็นแว่นตานะตรงนู้นน่ะ นึกว่าแว่นตา
ได้มาเท่าแรกใส่เป็นแว่นตาพูด
เอามาบ่ได้ เอามาห้องทั้งสามตัวพุ่น
ของเจ้านะก็เห็นอยู่กับว่า
ตัวใหญ่มันติดเหรอ
เออติดแห้งถ้าไปก็คือมาหมดแม่นว่าถ้ามาก็มาหมดนะ
มาเบิดครับ ตัวน้อยต้อง มะเขาบ่อยู่นำเด้
อืม
คือยืนยังสั่นเลยยืนขาชิดกันยังสี่มันคือเนี่ย
อืม เฮ้ย เออ ผู้จัดการนะ
มื้อนี้มื้อนี้มีตังค์ก็มาถ้ามีตังค์
เฮ้ย เพเลินมืออื่นไฟดับเพเลินแต่ว่าขันมีดีแท็กบ่บ่บ่เป็นหยัง
บ่แม่นแล้วบ่มีดีแท้จะคนมีแต่วันทูข้อ
คันว่าทู่กับมีเข้ารถปั่นไฟมาปั่นอยู่เด้
เนี่ย
เห็นเขาเอารถปั่นไฟมาปั่นให้เสาทู่
แม่พี่โอดาวได้ถุงปุ๋ยอิหยังละบุญฮะพี่โอดาวได้ถุงปุ๋ยอิหยัง
เฮ้ย เฮ้ย
เขาตั้งให้เป็นพี่โอดาวแล้วได้นั่นโอ้มาขอเข่าไว้สัน
ขอเขา จ่าเดียวมาขอเขา
จันเอ็มมาขอเข่าพี่ตั้งพี่มีแตงโมนะดาวนี่เด้มากินแตงโมนี่หันมาหมุนมาหมุนมาเออ
อืม โอ้ยสิบห้านาทีแล้วลืม ผมจะไลฟ์สดใหม่นะฮะ รอดูได้นะครับอีกหนึ่งนาทีฮะ